ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชัน ทั้ง Facebook และ ไลน์ ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดั่งกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมังกร คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ และไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ประจำไตรมาสสาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมังกรได้แก่ Queen of Pentacles, Harmony, King of Wands, Nine of Pentacles, Three of Wands, The Empress, Knave of Wands, Seven of Swords, King of Chalices, Dangers and Ten of Chalices คุณผู้ชมคะ ระยะเวลาการอ่านตีความหมายไพ่จะครอบคลุมระยะเวลาหนึ่งไตรมาส และวิดีโอคลิปนี้คือไตรมาสสาม ได้แก่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนค่ะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะมาบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมังกรดังนี้ค่ะ เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ในวิดีโอคลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อวางแผนชีวิต ดังนั้นจะไม่พูดถึงการเสี่ยงโชคใดๆนะคะ ระยะนี้ราศีมังกรบางคนกำลังเผชิญสถานการณ์ภาวะวิกฤตการเงินอย่างหนัก แน่นอนว่าคุณจะบริหารจัดการเงินอย่างระมัดระวังที่สุด ในแต่ละวันคุณคำนึงถึงการจับจ่ายใช้สอยทุกบาททุกสตางค์ต้องคุ้มค่าที่สุด จะไม่ยอมเสียเงินเรื่องไร้สาระอีกแล้ว เงินที่มีอยู่ทุกวันนี้มีไว้จับจ่ายใช้สอยเฉพาะเรื่องจำเป็นเท่านั้น หรือต่อให้เป็นเรื่องจำเป็น แต่ถ้าเห็นว่าสามารถประวิงเวลาออกไปได้ คุณก็จะประวิงเวลาออกไปก่อน ถ้าไม่เกิดสถานการณ์ คอขาดบาดตายจริงๆ คุณจะไม่ยอมเสียเงินเด็ดขาด อีกทั้งคุณยังระมัดระวังในการดำเนินชีวิตด้วย พยายามไม่ให้เกิดปัญหา เพราะกลัวว่าจะมากระทบกระเทือนเรื่องการเงิน แต่ราศีมังกรบางคนอุตส่าห์ระมัดระวังทุกทุกเรื่องทุกทุกอย่างแล้ว จนแทบจะกลายเป็นคนวิตกจริต แต่ก็ยังไม่วาย ด้านเจอปัญหาประเภท เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ในที่สุดก็ต้องมาเสียเงิน อาจเสียเงินไปกับเรื่องเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย มันน่าเจ็บใจใช่ไหมคะ ชาวราศีมังกร เอาล่ะตั้งสติให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องการงาน ราศีมังกรบางคนก็กำลังกลุ้มใจเรื่องการงานค่ะ กลุ้มใจว่างานอะไรที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ให้มากที่สุด ในเมื่อว่าคุณเดือดร้อนในเรื่องการเงิน แน่นอนว่าคุณก็อยากได้งานที่สามารถสร้างรายได้ให้มากที่สุด แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ยังเป็นปัญหาสำหรับคุณ ราศีมังกรอาจเจอสถานการณ์ว่าทำงานหนักเหนื่อยแทบตาย แต่รายได้ไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก ราศีมังกรบางคนทำงานไป เหมือนเพียงแค่ให้มีงานทำเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำงานหนักแล้วมีรายได้ดี สมน้ำสมเนื้อ คุณจะไม่ว่าสักคำค่ะ ครั้นคิดจะหางานใหม่ที่สามารถสร้างรายได้มากกว่างานเดิม แต่ก็ยังหาไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเลิกทำงานนี้และยังไม่มีงานใหม่ คุณก็จะกลายเป็นคนตกงาน ดังนั้นแล้วในเมื่อว่ายังไม่มีทางออกที่ดีที่สุด ก็คงยังต้องทำงานนี้ไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะได้เงินน้อย แต่คิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว ยังดีกว่าตกงานใช่ไหมคะ อีกกรณีหนึ่ง อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย ราศีมังกรบางคนกำลังกลุ้มใจว่าคุณทำงานหนักเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อน และตอนนี้ฟิวจะขาดแล้ว ดังนั้นคุณอยากมีเวลาพักผ่อนบ้าง แต่จะทำอย่างไรได้ ชาวราศีมังกรบางคนมีภาระหน้าที่รับผิดชอบสูง และงานอาจกำลังมีปัญหา ดังนั้นคุณจึงปล่อยวางละเลยงานไม่ได้ ถึงจะเหนื่อยสายตัวแทบขาด และโหยหาอยากจะพักผ่อนจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ค่ะ หอบหิ้วสังขารทำงานต่อไป จนกว่าจะสะสางปัญหาให้จบสิ้นไปถึงจะได้พักผ่อน ขอให้คุณอดทนนะ ต่อไปในเรื่องการเงิน แน่นอนว่าราศีมังกร ถ้ากำลังเผชิญปัญหาสถานการณ์ภาวะวิกฤตการเงินอย่างหนัก คุณจึงได้ไพ่รอคอยค่ะ รอคอยเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อนำมาจับจ่ายใช้สอย ให้ครอบคลุมกับภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด ยิ่งชาวราศีมังกรที่อยู่ในสถานะเป็นเสาหลักของครอบครัว เหล่าสมาชิกในครอบครัวทุกคนรอความช่วยเหลือจากคุณ ส่วนตัวคุณเองก็รอเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เงินจำนวนนี้มา ไม่ได้เอามากินมาใช้คนเดียว แต่นำมาสะสางภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมาก ภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ มีความสำคัญเท่ากันหมด ฉะนั้นอาจารย์ก็ภาวนา ขอให้ชาวราศีมังกรได้เงินตามที่คุณคาดหวังไว้ด้วยเถอะ แต่ถ้าช่วงนี้คุณยังไม่ได้เงิน แน่นอนว่าคุณต้องบริหารการเงินอย่างระมัดระวังที่สุด ต่อไปไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีมังกรว่า ราศีมังกรบางคน ถ้าคุณมีชีวิตแบบเปิดเผยทั้งหมด อาจทำให้คุณเสียโอกาส หรืออาจเกิดปัญหาขึ้น ดังนั้นนับจากนี้ไป การดำเนินชีวิตต้องมีเล่ห์เหลี่ยม แม้ว่าคุณจะลำบากใจ หากว่าชาวราศีมังกรบางคน เป็นคนตรงเหมือนไม้บรรทัด คิดอะไรก็พูดแบบนั้น แล้วมันทำให้เกิดปัญหา ฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างตามที่ใจคิด กักเก็บไว้บ้าง หรือเปลี่ยนแปลงคำพูด ให้คนฟังระรื่นหู แม้บางครั้งคุณรู้สึกรังเกียจกับการที่จะต้องพูด ประจบสอพลอ หรือพูดบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงกับความเป็นจริง เพื่อลวงให้ใครบางคนไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคุณ ถ้าชาวราศีมังกรคนใดเรียนรู้ชีวิตแล้วว่า พูดตรงเกินไปทำให้ชีวิตคุณไม่เจริญ แต่การพูดบิดเบือนอาจช่วยให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่จะพูดตรงๆ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดี เรื่องนี้ขอให้ชาวราศีมังกรพิจารณาตามความเหมาะสมในการดำรงชีวิตจริงนะคะ การเอาตัวรอดบนสังคมที่โหดร้าย อีกกรณีหนึ่งหากชาวราศีมังกรบางคนเริ่มสังเกตเห็นใครบางคนหรือบางสถานการณ์ไม่ชอบมาพากล เหมือนเขามีเล่ห์เหลี่ยม และอาจทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเขา เมื่อคุณได้กลิ่นไม่ดี ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังตัว พยายามเช็คข้อมูลให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้คุณเพลียงพล้ำเสียเปรียบเขา แต่ถ้าไพ่หัวขโมยขึ้นมาแบบนี้อาจเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมขั้นเทพ ฉะนั้นทุกวันนี้คุณจึงพยายามจับให้ได้ไล่ให้ทันเขา เพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเองให้มากที่สุด สุดท้ายชาวราศีมังกรคะ เมื่อคุณได้ไพ่อันตราย ดูจิตรกรวาดภาพนะคะ มีงูหลายตัวเลยทีเดียวค่ะ ไพ่ใบนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว อาจหมายถึงชาวราศีมังกรบางคน ต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียและถือว่าต้องจ่ายเยอะเลยทีเดียวค่ะ อาทิต้องซ่อมแซมบ้าน หรือซ่อมแซมรถ ซึ่งทั้งบ้านและรถเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ไม่ทำก็ไม่ได้ ฉะนั้นเลยจำเป็นจะต้องกัดฟัน ยอมเสียเงินก้อนใหญ่ ซ่อมแซมให้เรียบร้อย หรือแม้กระทั่งราศีมังกรบางคน อาจเจออุบัติเหตุทางด้านร่างกาย ต้องเสียเงินรักษาตัวเอง หากว่าชาวราศีมังกรคนใดเจอปัญหาประเภทเกิดขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว ให้คุณต้องเสียเงินก้อนใหญ่ ขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะ และมีมุมมองเชิงบวกต่อชีวิตท่ามกลางปัญหา เพื่อที่คุณจะได้มีกำลังกายกำลังใจของกฎแห่งแรงดึงดูด นำพาตัวเองข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตไปให้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามราศีมังกร โชคดีที่คุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่า ความอบอุ่นห่วงหาอาทร แม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ ภาวะวิกฤตหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องการเงิน เรื่องการงาน แต่คุณมีสายใยความผูกพันของคนที่รักคุณ แม้ว่าเขาจะไม่มีศักยภาพในเรื่องการเงินหรือการทำงาน ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ แต่หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงหาอาทร และคอยเอาใจช่วยคุณอยู่เสมอค่ะ ราศีมังกรบางคน ข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตด้วยกำลังใจของคนใกล้ชิด กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อคุณได้รับความรักความอบอุ่น คุณจะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ต่อสู้กับปัญหาทุกอย่าง ในที่สุดแล้ว นำพาตัวเองข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตไปได้ค่ะ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ว่า การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะมาพบกันใหม่ในไตรมาสสี่ เริ่มต้นเดือนตุลาคมนะคะ อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ